สวัสดีเพื่อนๆนะครับสำหรับวันนี้ก็เป็นช่วงเดือน มกราคมนั่นเองนะครับเป็นช่วงวันหยุดผมนะครับก็ได้ มาเที่ยวที่สะพานแม่น้ำแควนั่นเองนะครับที่กาญจนบุรี สะพานแม่น้ำแควล่าสุดนะ สำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่นี่นะครับผม ช่วงวันนี้ก็เป็นช่วงวันจันทร์นะครับบรรยากาศประมาณนี้ มาถ่ายรูปถ่ายวิวกัน นั่นแหละ เดินไปฝั่งนู้น บรรยากาศ สะพานแม่น้ำแควนะครับ ช่วงประมาณสัก แปดโมงเช้านั่นเองนะครับวิวสวยนะ วิวสวยเลยนะครับผม เนี่ยครับ สองฝั่ง ถนน สะพานแม่น้ำแควนะครับเป็นเส้นทางรถไฟนั่นเองนะครับที่ เอามาเช็คอินกันสำหรับเพื่อนๆที่ผ่านมาแถวนี้นั่นเองนะครับคนเยอะนะ ชาวต่างชาติก็เยอะเลยเนี่ย เดี๋ยวเราข้ามไปฝั่งนู้นกันนะครับเดินไปสักรอบหนึ่งแล้วก็เดินกลับ
พัดเย็น
นี่มุมมอง เดินไป เป็นสะพานเหล็กนะครับผมเพื่อนๆเดินได้เลย ก็จะมีทางเดินมานะครับผมเพราะว่ารถไฟรู้สึกว่าจะเป็นช่วงๆนะครับไม่รู้ว่าวันนี้จะเจอหรือเปล่านะสำหรับผม เดินถ่ายให้ถึงจุดนู้นเลย นี่ครับมุม กลางสะพาน ดวงอาทิตย์ กำลังขึ้นพอดีเลยช่วงประมาณสองโมง กว่าๆนะสองโมงเช้า วิวสวย
ปล่อยปลาเร็วปีใหม่แล้วจ้า ปีใหม่ปล่อยปลากันเร็ว
นี่จะเป็นมุมซ้ายนะครับจากที่เราเดินมานะ ฝั่งที่มาจากเมืองนะครับ กาญจนบุรีนั่นเองที่เราขับรถมาจากกรุงเทพนะครับแล้วก็มาปุ๊บเราจะจอดอยู่ด้านนู้นนะครับที่เป็นสถานีนะครับผมที่สะพานแม่น้ำแควแล้วเราก็เดินมา อันนี้จะเป็น ขาออกจาก กาญจนบุรีนะครับ จุดนี้ สวยเลย เนี่ยผมยาวไปนู่นเลย เนี่ยให้ดูเพื่อนๆ ด้านซ้ายก็จะมีในส่วนของ เป็นคล้ายๆตลาดนะครับผมตลาดแล้วก็ร้านอาหารช่วงต้นเย็นนะครับ เนี่ย ด้านล่าง ไปนู่นเลยโอ้มุมสวยนะครับเดี๋ยวผมจะแพนกล้องให้เพื่อนดูรอบๆนะครับสำหรับใครที่จะมาแม่น้ำแคว ช่วงเดือนมกรานะครับของปีหกหกนั่นเองนะครับก็ ต้อนรับสู่ ปีหกหกนั่นเอง ลองชมกัน ครับผมจากที่เราเก็บภาพมุมสูงนะครับ ก็ได้วิวที่สวยงามนะครับ ช่วงช่วงเดือนมกราของปี หกหก นั่นเองนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆไว้นะครับสำหรับใครที่จะมาเที่ยวที่ สะพานแม่น้ำแควนะครับ จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ไม่ไกลไม่ไกลจากกรุงเทพนั่นเองสามารถขับรถมาประมาณสักชั่วโมงกว่าๆก็ถึงเรียบร้อยนะครับ เราก็มาถ่ายรูปชมวิวกันได้นะครับ เก็บบรรยากาศ เอาไปลง Facebook YouTube กันนะครับผมให้เพื่อนได้ชมกันนะผม อันนี้จะเป็นมุมมองสำหรับ ท่านใดที่จะมานะครับ ทั้งมุมซ้ายและก็มุมขวานั่นเองนะครับ แล้วก็สามารถ เช่าเรือได้นะ เรือแบบพาท่องเที่ยว แล้วก็แล่นผ่าน สะพานแม่น้ำแควนะผมเนี่ย เรือ ไป ขอเดินไปก่อน คนเยอะเลยนะครับช่วงนี้ ประมาณแปดโมงนะ ถ้าเกิดตอนเที่ยงคนน่าจะเยอะกว่านี้นะครับ ที่มากัน ก็มาถ่ายวิดีโอถ่ายรูปกัน นะครับเนี่ยเขาจะมาถ่ายภาพกัน
ได้ครับได้อ่าโอเคครับ ทีนี้ มองกล้องเบาๆนะครับ จิกแบบจิกเบาๆนะครับ
เนี่ยผม เขานั่งถ่ายภาพกันด้านหลังเราแล้วครับ ก็ฝากกันด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆที่จะมาเที่ยวสะพานแม่น้ำแควนะครับผมสามารถเดินทางกันมาได้เลยนะครับผมแล้วก็มาจอดรถ ตรงจุดที่เราขึ้นรถเมล์นะครับผมรถเมล์ จุดด้านหลังตลาดนะครับ เป็นจุดใหญ่เลย เรามาเสร็จปุ๊บก็จะถึงนะครับ ตรงนี้ก็ช่วงเย็นๆเขามีตลาดอีกทีหนึ่งนะเพื่อนสามารถเข้ามาได้นะครับผม เดี๋ยวเราไปต่อที่ถ้ำกระแสนั่นเองนะครับ ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะครับ เดี๋ยวเราไปเก็บภาพมุมสูงให้เพื่อนได้ชมกันนี่บรรยากาศโอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกัน